แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่สองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหายจากการติดเชื้อโควิดวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับสำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่สองความว่าตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากการตรวจคัดกรองตามวาระปกติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ทราบโดยทั่วกันคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่าหลังจากการถวายการรักษาด้วยพระโอสถพระอาการโดยรวมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นปกติผลตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค เป็นลบคณะแพทย์จึงลงความเห็นว่าทั้งสองพระองค์ทรงหายจากการติดเชื้อแล้วและทรงสามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ตามปกติจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ พบร่างชายใส่เสื้อกองทัพเรือสีน้ำเงินลอยอยู่ในทะเลที่ตำบลสนามชัยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาทางด้านเพจ Facebook มูลนิธิกู้ภัยสมเด็จเจ้าพระโคโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความครับหลังจากเมื่อตีสี่นะฮะของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก็คือวันนี้แหละพบร่างผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในทะเลที่ตำบลสนามชัยอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลากู้ภัยสมเด็จเจ้าพระโคก็ออกตรวจสอบพบว่าร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพศชายไม่ทราบอายุใส่เสื้อทหารเรือสีน้ำเงินนอนคว่ำหน้าที่แผ่นหลังกับข้อเท้าเนี่ยก็มีรอยสักเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจากกองทัพเรือก็เข้าตรวจสอบว่าเป็นกำลังพลที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางหรือไม่แต่มีอัปเดตล่าสุด สิบโมงกับยี่สิบห้า นาทีพลเรือโทพิชัยร้อชูสกุลครับผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งก็ยืนยันว่ากรณีพบร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยที่สวมเสื้อกองทัพเรือที่จังหวัดสงขลานั้นหลังจากเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ทราบพบว่าไม่ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายและไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีเรือสุโขทัยอับปางอัปเดตประมาณนี้ฮะณขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอยู่ที่ สิบเอ็ด รายครับท่านผู้ชมนะฮะประมาณนี้อัปเดตให้ฟังคร่าวๆขอบคุณครับสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ ไปดูฉายารัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่อยครับเขาบอกว่าฉายาเนี่ยรัฐบาลหน้ากากคนดีอันนี้เนี่ยเขาบอกเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลนะเป็นคนตั้งให้มีมติร่วมกันตั้งฉายารัฐบาลรัฐมนตรีวาทะแห่งปีประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ฉายาของรัฐบาลเนี่ยได้ฉายาว่าหน้ากากคนดีครับเขาบอกเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากของรัฐบาลเนี่ยที่สร้างภาพจำตลอดเวลาว่าเป็นคนดีนโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองทำเพื่อประชาชนแต่กลับเกิดข้อกังขาว่าเขายังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ได้หรือไม่เช่นนโยบายสายเขียวที่อวดอ้างว่าทำเพื่อประชาชนแต่เมื่อเกิดผลกระทบจากการใช้ผิดวัตถุประสงค์กลายเป็นปัญหาสังคมบานปลายแม้แต่การออกกฎหมายควบคุมก็ยังทำไม่ได้สุดท้ายเนี่ยเป็นการผลักภาระเพิ่มให้กับตำรวจเพียงเพราะต้องการ checklist ตามนโยบายที่หาเสียงไว้นโยบายประชานิยมที่ออกแนวหาเสียงให้ทั้งเบ็ดให้ทั้งปลาหรือการประกาศแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีความคลุมเครือว่าประโยชน์ที่ได้นั้นเนี่ยเป็นของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่แต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดเมื่อออกมาในนามรัฐบาลประชาชนจึงเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าภายใต้หน้ากากเนี่ยที่ประกาศว่าเป็นคนดีนั้นเนี่ยจริงหรือไม่ ต่อมาครับอันดับที่สองนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฉายาก็คือแปดเปื้อนไม่ใช่แปดปีนะฮะแปดเปื้อน ปมวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีเนี่ยก็สั่นคลอนภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ตลอดปีที่ผ่านมาและกลายเป็นข้อครหาถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องและยาวนานพลเอกประยุทธ์เนี่ยถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเป็นเพียงแค่เวลาสามสิบแปดวันก็ทำให้สังคมเนี่ยเคลือบแคลงสงสัยในตัวของพลเอกประยุทธ์ที่มักจะพูดเสมอว่าไม่ยึดติดกับอำนาจทุกอย่างทำเพื่อบ้านทำเพื่อเมืองและประชาชนไม่เอื้อต่อพวกพ้องแต่ยิ่งเมื่อปัญหาใต้พรมเนี่ยถูกขุดคุ้ยขึ้นมาใกล้ตัวเกินกว่าที่จะปัดความเกี่ยวโยงได้ทั้งนโยบายประชานิยมทุนสีเทาสนับสนุนพรรคการเมืองหรือแม้แต่นักการเมืองใกล้ตัวนายทหารใกล้ชิดที่ได้ไปนั่งอยู่ในบอร์ดบริหารของบริษัทพลังงานแม้พิสูจน์ทางกฎหมายไม่ได้แต่ทำให้ถูกมองว่าไม่ได้ใสสะอาดผุดผ่องอีกต่อไป ท่านต่อมาอันดับที่สามครับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฉายาท่านเนี่ยก็คือรองนายกไม่ใช่รองรอเรือนะฮะรองลอลิงแม้จะเป็นเพียงแค่เวลาสามสิบแปดวันที่พลเอกประวิตรเนี่ยได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญแต่พลเอกประวิตรก็ทำอย่างสุดเต็มกำลังความสามารถถึงแม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้เป็นรองนายกหลายครั้งที่ตัวจริงอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องออกไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศพี่ใหญ่ในกลุ่มสามปในฐานะสรสองก็ทำหน้าที่มาแทนตลอดแต่อาจจะไม่ยาวนานเช่นครั้งนี้ซึ่งมีอำนาจเต็มในณขณะนั้นหากจะยุบสภาก็สามารถทำได้เช่นกันบรรดากองหนุนและกองเชียร์ก็ปั่นกระแสครับจนเคลิ้มเลยถึงกับประกาศใช้คำว่าใจบันดาลแรงทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ลุยงานแบบรัวๆเลยช่วงนั้นทำเอากองเชียร์ของนายกตัวจริงเนี่ย ร้อนๆหนาวๆแต่สุดท้ายก็ได้เป็นแค่รองเท่านั้นท่านผู้ชมนะฮะรองเนี่ยผมย้ำอีกรอบนะรองลอลิงไม่ใช่รอเรือนะครับท่านต่อมาครับอันดับที่สี่คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฉายาที่ได้รับเนี่ยก็คือเครื่องจักรซักล้างเขาบอกว่าความเอกอุด้านกฎหมายระดับปรมาจารย์ในตำนานถูกใช้ตอบสนองความต้องการของรัฐบาลทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นพรรคหลักพรรคร่วมไม่มีเลือกปฏิบัติช่วยยกภูเขาออกจากอกลดปัญหาหนักใจทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องจักรคอยซักล้างความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลให้ผ่านพ้นเรื่องไหนที่ผ่านมือเนติบริกรคนนี้อย่าหวังว่าจะมีใครมาแย้งได้เช่นปมแปดปีการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแม้แต่เรื่องเหมืองทองอัคราท่านต่อมาครับท่านที่ห้า คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขฉายาก็คือภูมิใจดูดพูดแล้วดอยนะฮะเขาบอกว่าพูดแล้วทำคือสโลแกนของพรรคภูมิใจไทยแต่ทำแล้วสำเร็จหรือไม่เป็นอีกเรื่องแม้จะปลดล็อกสายเขียวจากการเป็นยาเสพติดแต่กฎหมายควบคุมกลับค้างเติ่งติดดอยไปต่อไม่ได้เกิดเป็นปัญหาสังคมบานปลายน้องๆเนี่ยสามารถเข้าถึงสายเขียวได้อย่างง่ายดายเมื่อจวนตัวก็กลับโยนให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติหัวจะปวดกันทั้งประเทศขณะที่บทบาทพรรคร่วมรัฐบาลก็ถือว่าเป็นเด็กดีมาโดยตลอดแต่เมื่อมีเสียงปรีเสียงกองเลือกตั้งดังขึ้นกลับสวมบทไดโวโชว์ดูดพลังสสนักการเมืองทั้งจากพวกเดียวกันและต่างขั้วชนิดไม่สนหน้าอินหน้าพรหมโดดเด่นไม่แพ้การนำเสนอนโยบายสายเขียวท่านต่อมาครับท่านที่หกคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฉายาคือประกันรายได้ไม่ใช่รายได้นะประกันรายได้ส่วนเรื่องของการประกันรายได้เนี่ยเป็นนโยบายหาเสียงหลักของพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคแถมยังนั่งเก้าอี้รองนายกและกระทรวงค้าขายก็จัดหนักนโยบายนี้จนแทบไม่โฟกัสงานอื่นข้าวของเนี่ยขึ้นราคาแบบไม่หยุดแต่สินค้าเกษตรกลับต้องทุ่มเงินไปประกันอย่างต่อเนื่องจึงเกิดคำถามกับการแก้ปัญหาของรัฐบาลด้วยวิธีประกันรายได้ว่าถูกทางจริงหรือไม่ที่ประกันนั้นเนี่ยประกันไรได้บ้างเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะฮะประกันไรได้บ้างต่อมาครับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเขาบอกว่าฉายาเนี่ยลุ่มลุ่มดอนดอนเรื่องของการประชุมเอเปกเนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่นะงานหนึ่งในรอบ ยี่สิบ ปีของไทยที่มาพร้อมกับโอกาสทางเศรษฐกิจหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นโยบายเปิดประเทศจึงเป็นความหวังของทุกคนที่จะทำให้ประเทศเนี่ยพ้นกับดักต่างๆแต่บทบาทในฐานะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงกลับไม่สามารถสร้างการรับรู้หรือดึงดูดความสนใจของคนในประเทศได้เท่าที่ควรการเป็นเจ้าภาพเอเปกจึงเหมือนรับรู้กันโดยเฉพาะวงในที่เกี่ยวข้องไม่ต้องพูดถึงความสนใจจากทั่วโลกนะเขาบอกคนดูน้อยมากจนเกิดการเปรียบเทียบกับรัฐบาลในอดีตที่เคยเป็นเจ้าภาพจัดงานสำคัญล้มเหลวตั้งแต่ระบบลงทะเบียนลามไปจนถึงกิจกรรมประชาสัมพันธ์โหมโรงไม่ลุกโชนตามความตั้งใจ แม้แต่ธงโบกสะบัดเนี่ยยังปักเป็นหย่อมๆก่อนงานเพียงไม่กี่วันและก็มีเสียงเล่าลือกันหนาหูว่าการทำงานในกระทรวงร่วมกับข้าราชการกลุ่มต่างๆเนี่ยก็ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่เปิดกว้างรับฟังเกิดเป็นภาพการทำงานที่ล่าช้าตกยุคไม่ทันสมัยนี่คือเป็นฉายาที่มาถึงลุ่มลุ่มดอนดอนครับต่อมาครับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานฉายาคือ Power Bank วิกฤตพลังงานเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสสำหรับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกหลายมาตรการที่ออกมาก็ไม่ขาดสายนอกจากชักเนื้อรัฐบาลมาอุดหนุนก็ยังไม่เห็นว่ามีสิ่งไหนที่จะทำได้จริงยิ่งการล้วงเงินจากกระเป๋าเอกชนอย่างโรงกลั่นน้ำมันโครมคามอยู่พักใหญ่และก็หายไปกับสายลมเหมือนกับการขายที่ดินให้ต่างชาติแลกกับเงินทุนเกิดเป็นกระแสตีกลับระเนระนาดถอยตั้งหลักแทบไม่ทันจึงเกิดข้อสงสัยว่าเป็นรัฐมนตรีพลังงานหรือรัฐมนตรีไม่มีพลังงานกันแน่ท่านต่อมาครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฉายาคือหน้าชัดหลังเบอร์ครับในบรรดาพี่น้องสามปอเนี่ยพลเอกอนุพงษ์เนี่ยสามารถควบคุมภาพลักษณ์ที่แสดงออกมาต่อสาธารณชนได้อย่างสงบนิ่งที่สุดแม้สื่อมวลชนเนี่ยจะได้สัมผัสความหลากหลายของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่ต่างจากพี่น้องสองปอก็ตามเบื้องหน้าเนี่ยเราจะได้รับรู้และเห็นเฉพาะในสิ่งที่ต้องการให้เห็นเท่านั้นแต่ฉากหลังกลับคลุมเครือไม่ชัดเจนเรียกได้ว่าเก็บมิดปิดเงียบถ้าไม่ได้เห็นคะแนนไว้วางใจที่มาก็เป็นอันดับโหลก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเกมเขย่าเก้าอี้มทหนึ่งเนี่ยไต่ระดับทะลุสิบริกเตอร์ไปแล้วต่อมาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นฉายาคือรมตแรงลิ้นฮะยังคงคอนเซปต์ปากหวานไม่ส่างขยันอวยพลเอกประยุทธ์ขั้นสุดในทุกด้านเอ่ยปากแต่ละครั้งก็แรงจัดชัดเจนต้นปีก็เปิดศึกแตกหักกับบ้านใหญ่เมืองชนจนเกิดวิวาทะทรยศหักหลังสนั่นออนไลน์ปลายปีตีจากบิ๊กป้อมคนที่ออกปากเองว่ารักเหมือนพ่อพร้อมข้อคอรหาหอบสสตามบิ๊กตู่ที่ปากบอกว่ารักเหมือนแม่ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติลิ้นมหาเสน่ห์วาดวิมานในทุ่งลาเวนเดอร์จะขนพลพรรคมาเป็นฐานดันบิ๊กตู่สู้เก้าอี้นายกอีกสมัยแว่วว่าเจ้าที่บ้านหลังใหม่แรงไม่แพ้ใครเกิดอาการลิ้นคับปากคับที่อยู่ยากคับใจต้องทนอยู่ต่อมาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ฉายาที่ได้คือวันทองสองปอด้วยความรักและเคารพต่อพี่น้องสองปอเนี่ยทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรไปไหนไปกันตามติดแทบทุกภารกิจครั้นมาถึงทางแยกต้องเลือกว่าจะอยู่ไหมหรือต้องไปต่อกับใครจึงเป็นเรื่องยากที่ต้องตัดสินใจประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมนะเรื่องของฉายารัฐบาลรัฐมนตรีท่านผู้ชมล่ะลองคอมเมนต์กันดูหน่อยว่าชอบฉายาอันไหนแต่ส่วนตัวผมนะ ก็รู้สึกว่ามันตรงและก็ชอบทุกฉายาเลยฮะลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับขอบคุณฮะสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะไปดูเรื่องของโควิด สิบเก้า หน่อยท่านผู้ชมนะฮะรายงานประจำสัปดาห์ครับระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมศูนย์โควิด สิบเก้า รายงานยอดผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลผมย้ำอีกรอบนะฮะว่าตัวเลขตรงนี้คือผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลประจำสัปดาห์ครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย รายถ้าคิดเฉลี่ยวันละก็ตกวันละประมาณสัก สี่ร้อยสิบสี่ รายต่อวันส่วนผู้เสียชีวิตจำนวน แปดสิบเก้า รายในหนึ่งสัปดาห์นะครับเฉลี่ยวันละ สิบสอง รายคุณผู้ชมที่นำเสนอเนี่ยไม่ได้ทำให้ท่านตื่นตระหนกหรือตื่นกลัวแต่อย่างใดแต่เพียงจะให้ท่านรู้เท่าทันสถานการณ์ว่าเดี๋ยวใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วเนี่ยบางท่านอาจจะต้องเดินทางกลับบ้านบางท่านอาจจะต้องเดินทางไปเที่ยวก็ควรจะต้อง safety ตัวเองแมสต้องใส่เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์จะต้องมีการเว้นระยะห่างก็สำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นควรจะต้องหมั่นตรวจสอบตัวเองด้วยหมั่นตรวจ เอ ที เค เช็คตัวเองดูนะฮะและก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่คนไปแบบสุมหัวกันเยอะๆอาจจะต้องระวังหน่อยท่านผู้ชมนะฮะไม่ได้เป็นหมอครับแต่ก็เป็นห่วงเหมือนเดิมประมาณนี้ปีใหม่นี้ขอทุกท่านเที่ยวให้สนุกครับและอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยขอบคุณครับสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ เมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็มีนายยุทธพงศ์สสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยดรลินทิพรรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและก็นายจีรพงศ์สสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยเนี่ยร่วมกันแถลงข่าวถึงกรณีของเรือหลวงสุโขทัยอับปางว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเขาบอกฟันธงเลยเกิดจากความผิดพลาดของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งมีหน้าที่ในการพยากรณ์อากาศและต้องบอกเจ้าหน้าที่ทั้งทหารเรือชาวประมงเรือพาณิชย์ที่จะเดินทางว่าจะมีคลื่นพายุลมแรงขนาดไหนถ้าเกิดคลื่นสูงหกเมตรเนี่ยหากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยแจ้งไม่ผิดพลาดถูกตำแหน่งไม่มีกัปตันคนไหนที่จะฝ่าคลื่นแรงออกไปเพราะไม่มีสถานการณ์รบและเรือประมงพาณิชย์ที่อับปางบริเวณนั้นผิดพลาดทั้งนี้อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเสมียนจบมาจาก เอ แบค ในชีวิตไม่เคยทำงานที่กรมอุตุนิยมวิทยามาก่อนสมัยรัฐมนตรีนายพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยเป็นเสมียนหน้าห้องเคยถือเอกสารให้เซ็นต่อมานายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ไปตั้งคนแบบนี้มาเป็นอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกไม่มีความรู้มีความรู้เป็นศูนย์ในเรื่องของอุตุนิยมวิทยาซึ่งงานนี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบเขายังกล่าวต่ออีกว่าตนมีเอกสารประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ประกาศอย่างต่อเนื่องเช่นประกาศของวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาภาคใต้จะมีฝนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา แล้วก็อ่าวไทยตอนล่างแต่เหตุเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรลงวันที่ สิบห้า ธันวาคมขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเช่นภาคใต้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นการพยากรณ์อากาศที่คลาดเคลื่อนทำให้เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางห่างจากฝั่งเนี่ยยี่สิบไมล์ทะเลหรือประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรซึ่งระยะทางที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ยห่างกันเนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่องทั้งหมดนี้ไม่โทษใครหากมีการประกาศแจ้งเตือนว่าจะมีคลื่นสูงเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยก็ไม่ต้องออกมาจากท่าเรือสัตหีบหรืออาจจะช้า สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะไม่มีเหตุด่วนที่ต้องออกเรือเนื่องจากมีคลื่นสูงเป็นการพยากรณ์ขึ้นลงอย่างกว้างๆไม่มีการระบุตำแหน่งว่าจะเกิดขึ้นที่ตำบลหรือพิกัดไหนบริเวณห่างฝั่งมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรห่างจากฝั่งเท่าไหร่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงกว่า สี่ เมตรเนี่ยไม่มีการระบุตำแหน่งว่าจะเกิดแห่งไหนแล้วเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งแล้วเรือใหญ่ออกได้หรือไม่กลับไม่มีการประกาศนายยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าดังนั้นเนี่ยตนจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซึ่งตนจะอภิปรายว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเอาเสมียนที่ไม่มีความรู้เนี่ยมาเป็นอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงนายชัยวุฒินะที่เสนอคนแบบนี้มาด้วยแล้วทำให้เกิดความเสียหายกับเรือรบหลวงลำหนึ่งมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาทไปอับปางและทหารเสียชีวิตอีกเท่าไหร่ปัญหาในการบริหารประเทศซับซ้อนและทับถมมากขึ้นเพราะนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินขาดความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่และไม่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อสภาทั้งนี้เนี่ยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่เคยไปเยี่ยมทหารเลยแต่เมื่อตนเนี่ยตั้งกระทู้ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมพอตกเย็นนายกก็รีบไปดูเลยซึ่งเรามีการร่างญัตติที่ใช้ในการยื่นอภิปรายเรียบร้อยแล้วและไม่ใช่การขู่เล่นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงตนเนี่ยก็ได้เซ็นเรียบร้อยแล้วและยืนยันว่าตนจะไม่ย้ายจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคอื่นอย่างแน่นอนอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นการตั้งข้อสงสัยนะตั้งข้อสังเกตคือมันก็จริงนะคือมันต้อง balance กันมันต้องทำงานควบคู่กันไปจะออกทะเลอย่างเงี้ยมันก็ควรจะมีการพยากรณ์อากาศที่ล่วงหน้าไหมหรือเรดงเรดาร์มันอาจจะเหมือนเครื่องบินไหมเครื่องบินเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะบินฝ่าเมฆเขาเจอก้อนเมฆเขายังต้องบินบินหลบเลยแล้วถามว่าเรือรบเนี่ยจะไม่มีเรดาร์หรอที่จะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีกลุ่มเมฆฝนนะมันมีคลื่นแรงนะหรือจะมีการประสานกับกรมอุตุนิยมวิทยาไหมท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือการตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะและท่านผู้ชมล่ะคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดแบบนี้หรือไม่ก็ลองแสดงความคิดความเห็นกันดูครับขอบคุณฮะ สนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ สาวเหยื่อทำงานกดไลค์ช่อง YouTube เนี่ยเธอก็เล่าทั้งน้ำตาว่าขายทองจนหมดตัวเอามาลงทุนนี่แหละสุดท้ายไม่เหลือหวังให้ครอบครัวมีรายได้แต่ก็มาถูกหลอกวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยนายแทนคุณจิตอิสระทั้งสองท่านก็พาผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความร้อยกว่าคนเลยนะผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสอบสวนกลางหลังจากถูกบริษัท เจ เอ็น List Group หลอกลวงให้ลงทุนทำงานในโทรศัพท์แค่กดไลค์ช่อง YouTube เนี่ยที่ทีมงานส่งมาให้และจะได้เงินเป็นค่าตอบแทนสูงโดยคดีนี้เนี่ยเขาบอกมีผู้เสียหายเนี่ยกว่า ห้าพัน รายมูลค่าความเสียหาย หนึ่งพัน กว่าล้านบาทต่อมาครับมีหนึ่งผู้เสียหายและกันนามสมมุติว่าคุณปลาเขาก็เปิดเผยกับทีมงานข่าวสดออนไลน์นะอันนี้ต้องขอบคุณเขาด้วยคุณปลาบอกว่าตนเองเนี่ยลงทุนเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาจากเงินสามร้อยบาททีมงานก็ส่งลิงก์งานมาให้ว่าเราจะต้องเข้าไปดู YouTube ช่องไหนบ้างตนลองทำดูปรากฏว่าเดือนแรกเนี่ยได้ค่าตอบแทนหกร้อยบาทเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งเท่าตัวจากสามร้อยเป็นหกร้อยบาทเดือนต่อมาครับคุณปลาบอกลงทุนไปเลย สามพัน บาทก็ได้เงินมา หกพัน บาทนะฮะท่านผู้ชมโดยทำงานมาเนี่ยเงินทั้งหมดก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันของบริษัทเดือนหนึ่งจะสามารถถอนได้สามครั้งถ้าถอนครั้งที่สี่เนี่ยจะต้องถูกหัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่ถอนซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตนเห็นว่าทำงานแล้วได้เงินจริงเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถหาเงินได้จึงไปแนะนำกับครอบครัวให้มาร่วมทำงานด้วยครอบครัวก็สนใจเช่นเดียวกันบางคนเนี่ยคุณปราบอกว่าเดี๋ยวออกเงินลงทุนให้ก่อนอยากให้ครอบครัวมีรายได้ คุณปราเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยว่ามารู้อีกทีเนี่ยคือโดนหลอกก็ตอนที่มีทีมงานแจ้งว่า YouTube เนี่ยยกเลิกสัญญาแล้วจะต้องไปลงทุนใน ไอ จี แทนทำให้เงินเนี่ยที่ได้จาก YouTube เนี่ยไม่สามารถถอนออกมาได้คุณปราบอกเสียใจมากเพราะว่าเอาทองทั้งหมดที่ตนเองมีเนี่ยไปขายเพื่อนำมาลงทุนอยากให้ครอบครัวมีเงินโดยเราตั้งใจหาเงินก้อนหนึ่งเพื่อมาจัดงานเลี้ยงปีใหม่ให้กับครอบครัวในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้จัดเลยเนื่องจากครอบครัวไม่มีเงินเมื่อโดนหลอกแบบนี้ยอมรับว่าเสียใจมากที่เจอกับตัวเองคุณปรายังบอกอีกว่าตนน่ะรู้แล้วว่าถูกโกงจึงตัดสินใจนั่งรถขนส่งมาจากจังหวัดสุโขทัยมาเพื่อจะแจ้งความและใช้สิทธิ์ของตัวเองถึงแม้จะรู้ว่าแจ้งความแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืนน้อยมากโดยตนเลือกมาปรึกษาทนายไพศาลเพราะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะให้คนที่ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนมาพึ่งกฎหมายจะเอาเงินไปจ้างทนายเองก็ไม่คุ้มเพราะแต่ละคนเนี่ยก็ถูกหลอกมาท่านผู้ชมนะฮะคือเรื่องอย่างนี้เนี่ยด้วยความเคารพผมไม่ได้ไปซ้ำเติมนะเพียงแต่ว่ามันมีอยู่บ่อยครั้งมันเหมือนเอากุ้งฝอยไปตกปลากระพงอ่ะ คือลงทุนไปปุ๊บเราลงทุนในจำนวนน้อยเราก็จะได้เงินกลับมาแต่เดี๋ยวพอตอนกลางหน่อยอ่ะเพิ่มไปหน่อยเป็นหลักพัน มันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆพอหลักหมื่นมันจะเริ่มชักขัดขัดแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้อย่าไปเชื่อเลยครับนะมันไม่มีจริงหรอกไองานแบบนี้เนี่ยด้วยความเคารพจริงๆมันก็เหมือนคล้ายๆแชร์ลูกโซ่นี่แหละมันแรกๆอ่ะมันก็ได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะล้มเราไปอยู่ในช่วงมันล้มด้วยเราก็สบายเลยคราวนี้เหมือนกับโดนมันหลอกเพราะฉะนั้นผมว่าทำมาค้าขายดีกว่าหรือไปทำงานที่เขาเป็นหลักเป็นฐานน่าจะดูดีกว่าต้องมองอย่างนี้ว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะหลอกซะส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอประนามไอ้คนที่มันโกงเขาอย่างเงี้ยดูสิคนเขาลำบากขนาดไหนอ่ะเขาต้องเอาความสุขของเขาอ่ะมาเป็นน้ำตาให้กับคุณน่ะเนี่ยอย่างเช่นคุณปลาบอกว่าจะจัดงานเลี้ยงปีใหม่ให้กับครอบครัวเนี่ยมันแทนที่จะเป็นช่วงเวลาที่เขาสุขสันต์มีความสุขกันเหนื่อยกับเรื่องเศรษฐกิจมาแล้วเหนื่อยกับเรื่องการงานมาแล้วเหนื่อยกับเรื่องโควิดมาแล้วยังมาโดนซ้ำคุณหลอกอีกเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะเตือนภัยไว้แล้วกันว่าอย่าไปหลงเชื่อเรื่องแบบนี้เลยมันไม่มีจริงหรอกครับขอบคุณฮะสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ เสื้อคลุมปิดหน้าคุมเมียตู้ห่าวพร้อมพวกเก้าคนฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้ในข้อหาฟอกเงินและสมคบเกี่ยวข้องกับยาเสพติดปิดปากเงียบไม่ตอบสื่อครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมช่วงเวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานนาวาก็ควบคุมตัวพันตำรวจเอกหญิงวัฒนารีภรรยาของนายตู้ห่าวเพื่อนำตัวไปฝากขังยังศาลอาญากรุงเทพใต้ในข้อหาเรื่องของการฟอกเงินโดยมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลในการดูแลความปลอดภัยและป้องกันการหลบหนีซึ่งระหว่างการนำตัวขึ้นรถเนี่ยภรรยาของตู้ห่าวเนี่ยไม่พูดไม่จาอะไรกับสื่อมวลชนและยังใช้เสื้อคลุมเนี่ยคลุมใบหน้าจนไม่สามารถสังเกตสีหน้าและท่าทางได้สำหรับคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีของชัยนัทหรือนายตู้ห่าวเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดผับจิ้นหลิงจำนวนทั้งหมดเนี่ยสิบห้าหมายจับและยังสามารถติดตามจับกุมตัวได้แล้วณขณะนี้สิบรายด้วยกันโดยแบ่งผู้ต้องหาเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็เป็นผู้ต้องหาเรื่องของการฟอกเงินประกอบด้วยห้าคนด้วยกันก็มีพันตำรวจเอกหญิงวัฒนารีภรรยาของนายตู้ห่าวนายฉัตรชัยนายณัฐวุฒินายสิทธิกรและนางสุรัศวดีส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นข้อหาสมคบกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดจัดหาทรัพย์สินสะดวกแก่การกระทำความผิดรับเงินหรือทรัพย์นะช่วยเหลือผู้กระทำความผิดร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ฟอกเงินอีกรวมทั้งหมดเนี่ยหกข้อหาด้วยกันกลุ่มนี้มีทั้งหมดสี่คนฮะประกอบด้วยหนึ่งคือพัชรินทร์สองคือสิทธิพงศ์สามสิทธิไพบูลย์ สี่ครับนายชุติพลนะฮะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็เป็นสองกลุ่มด้วยกันแต่ผู้ต้องหาเนี่ยสิบรายนะฮะรวมนายตู้ห่าวอีกคนหนึ่งด้วยประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้และเช้าวันนี้ก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยเก้าคนเนี่ยไปฝากขังยังศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับก็ต้องรอติดตามดูต่อไปว่า จะเป็นอย่างไร เพราะก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพัชรินเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยทำไมไม่ตั้งข้อหาเรื่องของการฟอกเงินณขณะนี้ตำรวจทำแล้วนะฮะตำรวจทำแล้วประมาณนี้ฮะขอบคุณครับสนับสนุนโดยอาบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอาบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ